สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเรียนบทเรียนใหม่นะคะในหัวข้อเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์การตลาดหลังจากที่เราเรียนในส่วนเรื่องของการวางกลยุทธ์ไปแล้วสิ่งที่อยากให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะทำความเข้าใจนะคะเราจะต้องทําการวิเคราะห์ทางด้านการตลาดเครื่องมือที่เรานํามาใช้ในการวิเคราะห์ทางการตลาดนะคะเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า SWOT Analysis SWOT Analysis หมายถึงอะไรมันก็คือตัว S ตัว W ตัว O ตัว T ตัว H นะคะก็คือ stress s t r e คือจุดแข็งนะคะตัว W ก็คือตัว weakness ก็คือจุดอ่อนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะนำมาใช้วิเคราะห์ นะคะในส่วนของสิ่งแวดล้อมภายในส่วนตัว O กับตัว TO คือ opportunity หรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะตัว t ีคือ e ท t ก็คือจะเป็นเรื่องของอุปสรรคนะคะตรงส่วนนี้ก็จะนำมาใช้สำหรับการวิเคราะห์ที่เกิดขึ้นสำหรับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์สถานการณ์ทางด้านการตลาดเราก็จะใช้ สวัสดิ์อนาลิซิสมาวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นอาจารย์อยากจะให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะทำความเข้าใจกับสิ่งแวดล้อมภายนอกสิ่งแวดล้อมภายนอกในที่นี้นะคะเราอาจจะแบ่งออกเป็นสส่วนเพื่อความครอบคลุมในการวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมภายนอกเราจะมองในระดับมหาภาคระดับมหาภาคในที่นี้ก็คือมองในภาพเศรษฐกิจนโยบายชาติกฎหมายนะคะเมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้ แบ่งออกเป็นมหาภาคจุลภาคนะคะมหาภาคคือเศรษฐกิจนโยบายชาติกฎหมายส่วนจุลภาคคือผู้แข่งขันผู้ส่วนผู้ขายวัตถุดิบสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอกาสกับอุปสรรคนะคะโอกาสในที่นี้หมายถึงว่ายังไง เมื่อมีนโยบายชาติออกมาในเรื่องของการส่งเสริมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยากให้มีต่างชาติเข้ามาใช้บริการอันนี้เราถือได้ว่าเป็นโอกาสในการทำธุรกิจของเราเพราะจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เปิดรับลูกค้าต่างชาติเข้ามาถ้าเราจะทําธุรกิจสปาและเราไปตั้งในแหล่งของแหล่งท่องเที่ยวที่ลูกค้าต่างชาติเข้ามาถือได้ว่าเป็นโอกาสของเราโอกาสของระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะก็จะถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจถ้าหากเศรษฐกิจมีการขยายมากขึ้นอันนี้ทําให้ระบบการเงินเรา คล่องตัวทําให้ระบบการจ่ายดีขึ้นก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสแต่อันไหนนะคะที่เราไม่สามารถคอนโทรลได้แล้วเป็นนกาท t i v e หรือเป็นลบอันนั้นถือได้ว่าเป็นอุปสรรคยกตัวอย่างเช่นคู่แข่งขันในบริเวณที่เราจะไปตั้งธุรกิจนะคะมีคู่แข่งขันจำนวนเยอะมากอันนี้เราไม่สามารถที่จะไปบอกเขาว่าให้เลิกกิจการหรือไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ แสดงว่าเราควบคุมไม่ได้อันนี้ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคนะคะก็อาจจะเขียนได้ว่าในพื้นที่ที่เราจะไปตั้งธุรกิจมีคู่แข่งขันจำนวนมากนะคะอะย่างผู้ขายวัตถุดิบถ้าเรามองในภาพของผู้ให้บริการผู้ให้บริการ,ราก็คือพนักง,งานหรือสตาฟของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะบอกใครให้มาสมัครในธุรกิจเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะเราคอนโทรลไม่ได้ก็ถือได้ว่าเป็นอุปสรรค เทคนิคของการวิเคราะห์เอาง่ายๆนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถคอน,คอนโทรลได้แต่ถ้าเป็นบวกให้ถือได้ว่าเป็นโอกาสแต่ถ้าเป็นลบให้ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคนะคะอันนี้ แต่ใช้หลักการวิเคราะห์ก็คืออย่างที่อธิบายไปว่าดีเทลก็คือเศรษฐกิจนโยบายกฎหมายถือเป็นบบมหาภาคส่วนผู้แข่งขันหุ้นส่วนผู้ขายวัตถุดิบอันนี้ถือว่าเป็นจุลภาคนะคะเมื่อเราเข้าใจและแยกส่วนตรงนี้ได้แล้วเรามาดูตัวถัดมาเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมภายในสิ่งแวดล้อมภายในนะคะตัวที่จะนำมาวิเคราะห์ใน SWOT Analysis คือตัว S กับตัว W ตัว S คืออะไร stress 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 คือจุดแข็งจุดแข็งของเราหมายถึงสิ่งที่เรา ควบคุมได้ตัว W U คือ w e a k n e s s เราเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แต่อาจจะไม่ดีหรือควบคุมไม่ได้เลยแต่เกิดขึ้นภายในธุรกิจของเราเองนะคะอาจารย์ก็อยากจะให้ดีเทลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมภายในโดยใช้หลักทฤษฎีนะคะซึ่งเราก็จะมีในส่วนของการวิเคราะห์ตัวที่1อาจจะดูตามฟังก์ชันของงานที่เกิดขึ้นภายในโครงสร้างก็คือรูปแบบการบริหารจัดการนะคะหรือ 2. เป็นเรื่องของเทคโนโลยี 3. เป็นเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ 4. อาจจะเป็นเรื่องของการตลาดนะคะ5อาจจะเป็นขบวนการโปรเซสต,ต่างๆนะคะอันนี้ถือได้เป็นฟังก์ชันของงานเราอาจจะเอาตัว S หรือตัว W มาจับแล้ววิเคราะห์ว่า อ่ะอย่างเช่นนะคะรูปแบบการบริหารจัดการของเราเราเชื่อมั่นว่าเราบริหารจัดการได้ดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอ่ะเรานําเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของช่องทางให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจุดแข็งแต่มามุมกลับกันนะคะในส่วนของพนักงานของเราที่อยู่ในองค์กรของเรายังไม่มีมาตรฐานหรือยังไม่ได้ มีความสามารถในการบริการลูกค้าอันนี้ถือได้ว่าเป็นจุดอ่อนนะคะระบบการตลาดเราอาจจะไม่แข็งแรงอาจจะไม่มีใครรู้จักอันนี้อาจจะถือได้ว่าเป็นจุดอ่อนอันนี้คือเราใช้เนื้อหาทฤษฎีเรื่องของการวิเคราะห์ตามฟังก์ชันเข้ามาช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ส่วนตัวถัดมาที่เขาใช้ก็คือการวิเคราะห์ห่วงโซ่อุปทานหรือการวิเคราะห์ ซัพลายเชันนี้ก็เทคนิคหนึ่งนะคะแต่เนื้อหาก็จะเป็นในส่วนของการที่จะมีส่วนสนับสนุนทั้งหมด5ตัวและส่วนบริหารจัดการอีก4ตัวนะคะส่วนนี้ก็สามารถที่จะวิเคราะห์โดยการนำตัว S กับ w ดเข้าไปช่วยวิเคราะห์นะคะถ้าอะไรเป็นบวกเราก็จะให้เป็นจุด อะไรที่เป็นจุดอ่อนหรือสิ่งที่เราไม่สามารถดําเนินการได้ให้ถือเป็นจุดอ่อนแต่อาจารย์จะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะในตัวทฤษฎีตัวที่3ที่จะสามารถนํามาใช้ในการวิเคราะห์ก็คือเราเรียกว่าการวิเคราะห์ปัจจัยทั้ง7ของแม็กไครเซ่นะคะอันนี้ก็จะเรียกว่า7 s ตัวแรกนะคะอาจจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างถ้าธุรกิจเรามีการวางโครงสร้างที่ดีเราก็สามารถที่จะ บริหารจัดการตามโครงสร้างได้ก็ถือเป็นจุดอ่อนนะคะตัวที่2ก็คือตัวกลยุทธ์กลยุทธ์ในนี้คือ s t r a t e g y ถ้าเรามีการวางกลและวิธีในการบริหารบริการสามารถดึงลูกค้าเข้ามาในการใช้บริการของเราได้ดีอันนี้ให้ถือเป็นจุดแข็งแต่ถ้าทำไม่ดีให้ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะคะ 3. นะคะระบบหรือ system อันนี้เป็นเรื่องของระบบการบริหารจัดการระบบการให้บริการต่างๆหรือระบบทางด้านการเงิน อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวหนึ่งถ้าเป็นเรามีการวางระบบที่ดีก็จุดแข็งเหมือนเดิมค่ะแต่ถ้าระบบเราไม่ดีก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะคะตัวที่4คือสไตล์สไตล์คืออะไรสไตล์ก็คือรูปแบบการให้บริการอาจจะมีรูปแบบของการให้บริการอย่างที่เราตั้งโจทย์กันไปในบทเรียนที่แล้วเราจะเป็นผู้นําในการให้บริการที่ มีความหลากหลายระดับโลกนะคะถ้าเรามีสไตล์ครอบรูปแบบตามที่เราดีไซน์ไว้ก็ถือได้ว่าเรามีสไตล์ที่หลากหลายถึงเป็นจุดแข็งนะคะ 5. เรื่องของคนสตาฟสตาฟของเรายัางไงบ้างในตัวโครงสร้างของเราเราอาจจะมีผู้จัดการหรือผู้บริหารที่เก่งเพราะฉะนั้นเราก็ถือได้ว่าเป็นจุดแข็ง 6. สกิลสกิลก็คือทักษะต่างๆในการให้บริการนะคะตรงส่วนนี้ถือได้ว่าถ้าเรามีสกิลในเรื่องของการรองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา การสื่อสารที่ดีมนุษยสัมพันธ์การต้อนรับสิ่งเหล่านี้ถ้ามีในองค์กรหรือในธุรกิจของเราก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของการจูงใจให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการของเราได้อีกและสุดท้ายตัวสุดท้ายเราเรียกว่าแชร์แว a l ลูก็คือค่านิยม ร่วมหมายถึงว่าถ้าในธุรกิจที่เราจัดตั้งคือธุรกิจสปาเกิดค่านิยมเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นในองคอ์กรการบริหารจัดการที่มีจุดการบริหารจัดการเดียวกันก็สามารถที่จะนำมาสู่การให้บริการที่เกิดความประทับใจในแนวทางเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเกิดจุดแข็งของการให้บริการภายในเรา ให้เกิดประสิทธิภาพได้มากที่สุดจากเทคนิคเหล่านี้ค่ะอาจารย์อยากให้ผู้เรียนทําความเข้าใจอาจารย์จะสรุปให้ผู้เรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะใช้เครื่องมือทางการตลาดที่เรียกว่าสวอตมาวิเคราะห์ทางการการตลาดซึ่งสวอตตรงนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัว S กับตัว w ัคือจุดแข็งกับจุดอ่อนจาก นำมาวิเคราะห์ในสภาพแวดล้อมภายในส่วนตัวถัดมาก็คือการวิเคราะห์ภายนอกคือตัว O กับตัว T อันนี้จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์สภาพแวดน้อมซึ่งเราจะแบ่งในส่วนของมหาภาคกับจุลภาคนะคะยังไงก็อยากให้ผู้เรียนทำความเข้าใจนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่บทเรียนถัดไปค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ